ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
และนี่คือ topic เกี่ยวกับ
เรียนหมอภาษาอังกฤษ โอเคไม่ไม่ไม่
อะไรคะ ค่ะทุกคนเอาไว้เดี๋ยวนะ
โอเค
สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะทุกคนค่ะและนี่นะคะก็คือ
สวัสดีค่ะ
topic เกี่ยวกับเรื่อง
เรียนหมอต่อภาคภาษาอังกฤษนะคะ
เย้ไปดูกันค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับแอมเองนะคะกับช่อง ammriss นั่นเองค่ะก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะให้ช่องแอมก็อย่าลืมกดกันด้วยนะคะก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการเรียนแพทย์หลักสูตรนานาชาติหรือว่าการเรียนหมออินเตอร์นั่นเองว่าแบบเรียนยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าเทอมแพงไหมแล้วสอบเข้ายังไงอะไรต่างๆนะคะที่เราได้เปิดตั้งคำถามไปแล้วเนี่ยเราจะมาตอบกันนะคะกับน้องแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เรียนหลักสูตรนี้จริงๆ ไม่รู้เลยว่าจะเรียนไปทางไหนอาชีพไหนสายไหนดีอะแล้วถ้าอยากได้คำปรึกษาเรื่องการเรียนแพทย์ภาคไทยปกติด้วยล่ะหรืออยากรู้พวกเกี่ยวกับสายการเรียนอื่นที่ไม่ใช่อาชีพหมออย่างเดียวอ่ะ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 สำหรับทุกปัญหานี้นะคะทุกคำถามนี้เนี่ยเรามีคำตอบค่ะโดยที่เราขอเบิกตัวช่วยก็คืองานแนะแนวฟรีที่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะจัดขึ้นโดย OnDemand นั่นเองซึ่งก็คืองาน Success Design Forum ครั้งที่สิบหรือว่า เอส ดี เอฟ สิบ นั่นเองค่ะโดยที่ธีมของงาน เอส ดี เอฟ สิบ ครั้งนี้นะคะก็คือ Find Me in the Future ศาสตร์แห่งการทำนายอนาคตโดยที่เราเป็นผู้กำหนดโชคชะตาค่ะ <gasps> ขนลุกแล้วหนึ่งก็คืองานนี้นะคะเขาจัดขึ้นเพื่อน้องๆมัธยมต้นมัธยมปลายและพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆนะคะที่สนใจอยากศึกษาทั้งเรื่องของอาชีพนะคะและเรื่องของเทรนด์การศึกษาในอนาคตอาชีพในอนาคตรวมถึงแนวทางการสอบเข้าต่างๆด้วยค่ะก็สำหรับใครบางคนที่รู้อยู่แล้วนะคะว่าเราอยากเรียนไปทางสายไหนอาชีพไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาหาแนวคิดริเริ่มเพื่อวางแผนการเรียนการศึกษาต่อจากนี้ได้นะคะและบางคนก็คือแบบว่าเออยังไม่รู้จะไปทางไหนเส้นทางไหนใช่ไหมก็ลองมาค้นหาตัวตนนะคะทั้งเรื่องของคณะและมหาลัยที่เหมาะกับเราเองเนี่ยได้ในงานนี้เหมือนกันค่ะก็ในงานนี้นะคะพี่ๆออนิมาเนี่ยเขาก็จะมีการวิเคราะห์ระบบข้อสอบใหม่เนาะรวมถึง แกทแพท ด้วยและมีการช่วยวางแผนรายคนเลยเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็สามารถไปขอคำปรึกษาได้นะคะและที่สำคัญคือในโลกสมัยนี้นะคะบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยหมุนไปไวมากจนฉันตามไม่ทันละค่ะพี่บัวลอยก็คือหมุนไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการสำคัญที่เราจะต้องตามเทรนด์โลกให้ทันนะคะในงานนี้เนี่ยพี่ๆเขาก็จะมีการวิเคราะห์ถึงแนวเทรนด์อาชีพในสิบปีข้างหน้าในอนาคตด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีการแชร์ skill เจ๋งๆนะคะที่โลกยุคใหม่ต้องการด้วยค่ะนะฟังแล้วว้าวเลยละสิงานนี้เราเราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าตอนมัธยมเนี่ยเราก็ได้ไปงานแนะแนวของ OnDemand เหมือนกันก็เลยอยากมาบอกต่อเนาะเราคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีอ่ะของน้องๆที่จะได้เข้าไปศึกษาตัวตนเนาะแล้วก็รวมถึงได้ฟังพี่ๆที่เขาเก่งด้านนี้จริงๆมาพูดมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเฮ้ยเทรนด์ในอนาคตเนี่ยอาชีพไหนปังการศึกษาด้านไหนมานะคะซึ่งเราคิดว่ามันไม่ได้มีโอกาสหาฟังได้ง่ายๆเลยอะ น่าสนใจอยากไปกันแล้วละสิ ก็งานนี้นะคะ จัดขึ้นทั้งหมด สี่ ที่ก็คือกรุงเทพ สงขลา เชียงใหม่ แล้วก็ขอนแก่นนั่นเองค่ะ แต่แต่ถ้าใครที่ไม่ได้สะดวกไปนะคะ ก็มีทางออนไลน์เหมือนกันค่ะ สามารถไปอ่านรายละเอียดและลงทะเบียนกันได้แล้วนะคะ ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลย เดี๋ยวจะแปะไว้ใน description box ด้วยนะ แต่ต้องรีบมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าได้ข่าวมานะคะว่า on ground ตอนนี้เนี่ยใกล้เต็มแล้ว หรือถ้าใครที่แบบไม่แน่ใจเนาะว่าจะไปได้ไหมเนี่ย ก็ให้ลงทะเบียนออนไลน์กันไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดค่ะ รีบไปลงทะเบียนกันนะคะ เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดจ้า แล้วเราก็จะไปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ หมออินเตอร์กันต่อเลยค่ะ Let's go เรื่องของความกดดัน
ความกดดันมันมาจากข้างใน จบมาเป็นหมอเหมือนกันแน่นอน
ต้องเป็นหมอแหละ เอาจริงเรียนหกปีนะ
ต้องเป็นหมอแหละ จะไปเรียนอะไรดีจบมา ถ้าเข้ามาเรียนหมอแล้วเนี่ย
จริง
จิตใจจะด้านชานิดนึงก็จะผ่านไปเอ่อ่
อารมณ์ ใช
ชินชา
ใช่
แต่ก็ยังไม่ชินสักที แต่ก็ชาอยู่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนและนี่คือ
สวัสดี
topic เกี่ยวกับ
เรียนหมอต่อภาคภาษาอังกฤษนะคะ
แล้ววันนี้นะคะเป็น topic พิเศษ ซึ่งเราเนี่ยมีแขกรับเชิญมาค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งนั่งกับเราตั้งแต่แรกแล้ว เฮลโล แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่แพทย์ธรรมศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษปีห้านะคะ
ค่ะ หรือแบบหลายๆคนอาจจะพูดกันว่าหมออินเตอร์หมออินเตอร์อะไรประมาณเนี้ยเป็นแบบคำพูดที่พูดกันเข้าใจง่ายอืมใช่ค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ พูดง่ายใช่ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้น้องไอซ์เนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับแบบเหมือนเราได้เปิด คิว แอนด์ เอ ใช่ไหมไปเปิดคำถามไว้ว่าแบบเฮ้ยมีน้องๆคนไหนสงสัยเกี่ยวกับการเรียนหมออินเตอร์มันเป็นยังไง ต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราจะมาตอบคำถามวันนี้นั่นเอง
โอเค
ก่อนอื่นเลย เนื่องจาก topic วันนี้จะเป็นธีมแบบเฮ้ยอินเตอร์อินเตอร์หน่อย อ่าเราก็จะให้น้องไอซ์นะคะ ลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยอะไรอย่างงี
เขินจุง
้
Okay, so hi everyone, my name is Ice, and right now I'm studying in um, fifth year medical school in Thammasat University, um, C I C M, or short for Chulalongkorn International College of Medicine, and um, I graduated from I S B International School Bangkok class of two thousand seventeen.
ประทับใจ คือครั้งแรกที่เจอแบบว่าได้ยินน้องพูดภาษาอังกฤษก็ประทับใจเหมือนกัน แบบชอบสำเนียงมาก แบบมากมากมาก
เขินจุง
อ่ะสมกับเป็น topic หมออินเตอร์ไหมคะ <laughs> เราเจอกันจากวิชาเลือกเนาะ
ใช่บังเอิญมากคือแบบตอนแรกใช่ไหม
อืม
เรามาวิชาเลือก แล้วก็มันก็จะมี่
ใช
ชื่อเขียนมา เราสมัครมาคนเดียว แล้วก็มีชื่อแบบ
อืม
extern นี่นี่นี่ใครนะ
อ่า
ก็เลยไป search ใน Google
ไป search
แล้วก็เจอค่ะ พี่ ammriss ร้องเพลงจุฬา
ใช่ You'll find a way And then I คลิปงานประกวดค่ะทุกคน
อืมตอนแรกที่เจอกันก็คือแบบ
ก็สนุกมาก ซึ่งวิชาเลือกเนี่ยมีทำคลิปด้วย อ่ะ ไม่แน่ใจลงก่อนหรือหลัง เดี๋ยวรอไปติดตามกันได้นะคะ เป็นวิชาเลือกเนาะเกี่ยวกับ gender health ต่างๆอ่า
อืม ใช่แล้ว สนุกแน่นอน
สูตินารี ใช่ค่ะ มา เรามาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
คำถามแรกนะคะ ก็คือเรียนเนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ เนื้อหาเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงกับแบบแบบภาคปกติภาคไทยที่ไม่อินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อื ม โอเค คือเหมือน หมอคือคำว่าอินเตอร์จริงๆแล้วคือภาคภาษาอังกฤษอะมันหลายมากเลย
อืม
เดี๋ยวพูดของตัวเองดีกว่าเนาะคือของที่ธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะก็คือเรียน
อืม
หก ปีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแยกเป็นเหมือนปีหนึ่งถึงสามก็คือ
อืม
pre clinic เนี่ยเราจะเรียนกับ
อืม
ซี ไอ ซี เอ็ม หรือจุฬาภรณ์ International College of Medicine ก็คือเรียนเหมือนกับภาคไทยเลย หมายถึงเนื้อหานะคะ
อืมเนื้อหาเหมือนกัน
แต่ว่าทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษใช่แล้วในห้องก็คือจะเป็นห้องขนาดไซส์เล็กคือมีแค่
อ๋อ
สามสิบ คน ถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยกับอาจารย์ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเหมือนเรียนแยกกับภาคไทยเป็นห้องเล็ก
ใช่ก็คือเราจะใช่เราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่จะเจอกันกับภาคไทยแบบซีเผือกกสพทอย่างเงี้ยก็คือตอนแบบรับน้องหรือแบบ Med Dream หรือแบบงานมหาลัย
ๆอ๋อก็คือเป็นแบบกิจกรรมจะเจอกันแต่เรียนจะแยก
กิจกรรมใช่ใช่ใช่หนึ่งถึงสามก็จะเรียนแต่คือ content น่ะเหมือนกันนะแต่ว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์ก็จะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะมีอาจารย์หมอมาสอนแล้วก็มีทั้งอาจารย์แบบ
อืม ใช่
pre-clinic ทีนี้พอขึ้นสี่ถึงหกเนี่ยเราก็จะไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็จะอยู่กับภาคไทยเหมือนกันแต่ว่ามันจะมี
อืม อืม
rotate ก็คือเหมือน
อืมเป็นเหมือนกลุ่ม
กลุ่มใช่เป็นกลุ่มแบบวนวอร์ดนี้วอร์ดนี้วอร์ดนี้อะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะวนไปด้วยกันภาคภาษาอังกฤษใช่ก็จะไม่ค่อยได้เจอภาคไทยเท่าไหร่ส่วนการเรียนการสอนเนี่ยมันก็จะภาษาอังกฤษเนี่ยจะน้อยลงนิดนึงใช่เพราะว่าคนไข้เราต้องพูดภาษาไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องของเลคเชอร์อะไรก็จะ
อืม อืม
keep เป็นภาษาอังกฤษอยู่
คำถามต่อไปนะคะก็คือส่วนใหญ่การเรียนเนี่ยใช้เป็นอิงหมดเลยหรือเปล่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไหมเนี่ยก็คือที่เล่าไปแล้วเนาะที่ไอบอกก็คือส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษพวกข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยการสื่อสารเป็นเป็นภาษาอังกฤษด้วยไหม
อืม อ๋อจริงๆแล้วข้อสอบก่อนเลยเนาะค่ะคือข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วซึ่งเรียนภาคไทยก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่เรื่องการสื่อสารเนี่ยค่ะก็จะแบ่งการสื่อสารกับอาจารย์แล้วก็จะการสื่อสารกับเพื่อนเนาะการสื่อสารกับเพื่อนอ่ะก็พูดแบบไทยๆอังกฤษอังกฤษแล้วแต่อารมณ์เพื่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนจบจากโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกัน
อืม เออเออจริงจริง อืม อืมอืม
ใช่มันก็จะแบบเอ๊ะคำนี้นึกภาษาไทยไม่ออกมันก็จะมีจังหวะแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปกติก็พูดภาษาไทยกันนั่นแหละคุยกับอาจารย์ก็ถ้านอกห้องเรียนก็พูดภาษาไทยแต่ว่าถ้าในห้องเรียนอย่างเงี้ยถ้าสมมติอาจารย์แบบเปิดคำถามเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า เออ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 
Does anyone have a question อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะอาจจะถามเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อืม อืมอืม
mood มากกว่า
กันบ้างอืม
แต่ว่าถ้าตรวจคนไข้ก็คือภาษาไทยภาษาไทย
แสดงว่านักเรียนที่อยู่ในโปรแกรมเนี้ยสามสิบคนเนาะส่วนใหญ่ก็คืออาจจะมีบางคนที่ไม่ได้มาจากอินเตอร์ด้วยไหม
มีค่ะมีใช่ใช่แต่ว่าคิดว่าเป็นส่วนเนาะน่าจะมีประมาณสามคน
อ๋อ อ๋อสามคน
แล้วแต่แล้วแต่ปีนะใช่ใช่ใช่
ต่อไปนะคะคำถามต่อไปก็คือเรียนหนักไหมคะ ยิ้มแห้ง
เรียนหนักไหม ต้องถาม
คิดว่าก็คง
คือ คิดว่าเป็น universal เรียนหนักมันก็ subjective อะเนาะแบบถ้าคนสมองดี <laughs> ก็อาจจะไม่หนักแต่เราสมองเป็นยังไง
<laughs> ดี
basic
อืม
foundation ของมันพื้นฐานก็คือหนักอยู่แล้วใช่เพราะ
ใช่
content เยอะแต่ก็
อาจจะแบบพวกก็มีทั้งเรียนเลคเชอร์ใช่ไหมแล้วก็มีสอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบอยู่วอร์ดอยู่เวรก็เหมือนกันเนาะเหมือนกับภาษาไทยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ความหนักก็คงคล้ายๆกัน
อืม ใช่ เหมือนกันเป๊ะเลยใช่เหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนกัน
คำถามต่อไปคือเรียนแพทย์ต้องเก่งอังกฤษขนาดไหน
อื
อาจจะเป็นเวอร์ชันเอ่อเรียนของแบบภาคเนี่ยนานาชาติก่อนก็ได้
ม อ๋อของไอซ์ใช่ไหม
ว่าต้องเก่งอังกฤษขนาดไหน
จริงๆ คือถ้าเรียนแพทย์ธรรมดาต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ต้องเก่งมากแต่ว่าการที่เราพูดภาษาอังกฤษเป็นเนี่ยมันชีวิตมันดีขึ้นเยอะเลยอะเท็กซ์มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเนาะเพราะว่าโลกมันแบบมันเออมันต้องได้อะมันเป็นโลกที่แบบชื่อภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาที่นี่อะค่ะเอออย่างที่ธรรมศาสตร์อะเนาะก็พอพูดได้นะสื่อสารกันเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออเก่งขนาดไหนอาจจะบอกยากนิดนึงแต่ละคนก็แต่ละเลเวลพื้นฐานก็คือสื่อสารภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม อืมจริง อืม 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 อืมสรุปว่าถ้าสมมติเป็นเรียนภาคไทยทั่วไปเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ต้องเก่งเวอร์มากก็คือเหมือนแบบพอมี basic ที่แบบเออเข้ามาต่ออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นของนานาชาติก็คือจะต้องมี
อื มอืม
basic ที่ดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
นิดนึงใช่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 แต่ว่ามันก็มาปรับปรับได้นะแบบว่ามันไม่ได้ต้องแบบวูเวอร์วัง
อืม ต่อไปก็อันนี้ก็คำถามเยอะเลยนะคะมีคนถามมาเยอะก็คือตอนสอบเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษอะไรบ้างสอบเข้าเกณฑ์คะแนนที่รับคล้ายกันไหมใช้คะแนนอะไรยื่นนะคะหรือว่าแบบแพทย์อินเตอร์เนี่ยถ้าสอบปุ๊บมีการจำกัดอายุไหมอะไรเงี้ยเอออันนี้คืออยากถามเกี่ยวกับสอบเข้าว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อื มอืม อืมจริงๆแล้วมันห้าปีมาแล้วเนาะตั้งแต่แบบไอสมัครอะค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเหมือนเดิมนะคือหลักๆอะใช้คะแนน
อืม อืม อืม
บี แมทหรือ Biomedical Admission Test ซึ่งไอสอบ
อืมอืม อืม
บี แมท เนี่ยค่ะมันเป็นข้อสอบของประเทศอังกฤษที่เขาให้เด็ก high school ของเขาเนี่ยสอบเพื่อเข้าเรียนหมอของประเทศเขาซึ่งของเราอะเราก็เอามาใช้กับของเราเหมือนกันของ
อืมอืม
บี แมท เนี่ยมันจะแบ่งเป็นเหมือนสาม part นะถ้าจะไม่ผิดจะมี part แบบ aptitude ก็คือจะเป็น part เหมือนเราต้องอ่านข้อความยาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมอะไรซะส่วนใหญ่คือ assess ความเป็นแบบคนที่ดีงามอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเหมือนไทยก็จะคล้ายๆจริยธรรมไหมใช่ไหมพระจริยธรรมอ่า
จริยธรรมใช่ใช่ใช่แต่เป็นภาษาอังกฤษก็ยากอยู่นะเออยาวๆ
อืม
part ที่สองก็จะเป็น part ที่หลายคนอาจจะถนัดเนาะถ้าแบบสนใจจะเรียนหมอก็คือเป็นก็จะมี bio ฟิสิกส์เคมีแล้วก็เลขซึ่งฟิสิกส์อ่ะมันจะส่วนน้อยที่สุดส่วนเยอะสุดจะเป็น
อืม
bio ใช่ใช่แล้วก็
อ่า
part สามมันจะเป็น part เขียน essay ใช่ก็คือเขาจะมี prompt มาให้เราสองอันให้เราเลือกอะไรเงี้ยค่ะเหมือน prompt มันก็จะเป็นแนวๆคล้ายๆกับเหมือนสอบเข้าของไทยมั้งมีเขียน essay อ๋อเหรอเออเออใช่มันมีวิธีอยู่คือมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณ
โอ้ไม่เคยไม่เคยอะเออเป็นยังไง
support เรื่องอะไรอะ euthanasia หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะต้องแบบแบ่งเป็นห้า
อ๋อ
paragraph หรือหก paragraph แล้วเราก็ต้องเขียนว่าเราคิดยังไงใช่แล้วก็อธิบายก็คือเขียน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 ภายในเวลาที่เขากำหนด
เหรอ โอ้ยอันนี้ว้าวไม่เป็นความรู้ใหม่ไม่ไม่เคยเจอมาก่อนนะ
เออ อ๋อ
เออเครียดอยู่นะเออ
เออเออใช่ใช่เยอะอยู่เยอะอยู่ประมาณนี้ บี แมท อืมหลังจาก
อืม
บี แมท เนี่ยก็จะต้องส่ง portfolio
อืม
ซึ่งเหมือนการเข้าแบบอินเตอร์หรือแบบภาคภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะก็คือเขาจะเน้น
อืม
portfolio เยอะมากเลยคือเขาอยากได้คนที่แบบ well rounded อะคือทำได้ทุกอย่าง
อืมหลายอย่างเออเออเออ
หลายอย่างชื่อใช่แบบเขาจะไม่ค่อยเน้นเด็กแบบคนที่แบบไปติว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 อย่างเดียวอะไรเงี้ยเขาจะชอบ
อืม
เด็กที่แบบทำกิจกรรมเพื่อสังคมสร้างอะไรของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรียนอะ
รอบด้านอะไรอย่างเงี้ยอื
ชอบได้ใช่แล้วก็เรียนก็ดีด้วย
ม อ๋อก็ประมาณนี้เนาะหลักๆเนาะก็คือเหมือนประมาณว่าของเราก็จะเป็นกสพทใช่ไหมแบบพวกระบบสอบเก้าวิชาอะไรอย่างเงี้ยก็จะต่างกันเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะซึ่งอันนี้ขอพูดไปเลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหลักสูตรของน้องไอเนาะเป็นของธรรมศาสตร์นะคะ
อืมอืมใช่ใช่ อื ม
ก็คือจะมีของที่อื่นอีกเนาะเออมีแบบชื่อจริงๆหลายมหาลัยเนี่ยเขาเปิดแล้ว
อืม เขาเปิดแล้วใช
ระบบการเรียนนานาชาติ
่
ขอยกตัวอย่างละกันเช่นจุฬาอย่างเงี้ยจุฬาก็มีหลายหลักสูตรในนั้นอีกเนาะเช่นแบบว่า
ใช่ใช่
ซี ยู Medi อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบรับสมัครพวกแบบจบปตรีแล้วสาขาอื่นๆมาเรียน
อืม
เหมือนเขาเขียนว่าจะใช้ระยะเวลาเรียนแค่สี่ปีประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็จะมีเกณฑ์อันเนี้ยเท่าที่ไปดูมานะของหลายมหาลัยหลายๆหลักสูตรเนี่ยก็จะใช้เกณฑ์คล้ายๆกันก็คือใช้ข้อสอบ
ใช่
บี แมท แล้วก็เกณฑ์ขั้นต่ำภาษาอังกฤษแล้วก็
อืมค่ะ
portfolio อันนี้คือหลักๆเลย
ใช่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 
อื่นๆก็คืออย่างของจุฬานะคะ นอกจาก ซี ยู Medi ที่เป็นแบบคนที่จบปริญญาตรีแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเป็นโครงการพวกความถนัดทางภาษาอังกฤษเนาะเออซึ่งก็เป็นแบบข้อสอบเออหมายถึงว่าการสอบเข้าคล้ายๆกันหรือแบบอย่างอื่นของที่รามานะคะ รามาก็มีแล้วเนาะแล้วก็ของชายธรรมศาสตร์คือนี้เนาะแล้วก็เป็นมสวก็มีนะคะ
อืม
หรือว่าเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็ที่อื่นๆอีกอ่าก็คือมีเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะแปะลิงก์ไว้
อืม ใช่ ใช่ ติ๊ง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 
ใช่ก็คือสามารถไปอ่านรายละเอียดดูได้นะคะ ถ้าสนใจคำถามต่อไปดีกว่าคำถามต่อไปก็คือเรียนแพทย์อินเตอร์เนี่ยดีกว่าเรียนแพทย์ภาคปกติยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ายังไงก็สู้ๆนะเออเขาให้กำลังใจ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ <chuckles> อืม
ครับชอบดูช่องพี่แอมมากขอบคุณครับ
คือจริงๆแล้วส่วนตัวคิดว่าข้อดีก็คือมันเป็นช่องทางที่เปิดให้คนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์
อืมอืม
อืมเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตอนตอนสมัยแบบห้าปีที่แล้วอะไม่มีโรงเรียนไหนเลยที่เปิดแบบรับเป็นภาษาอังกฤษ มีแค่กสพทซึ่งแบบตอนที่ไอเรียนอะคือไอเรียนหนักนะเรียนหนักคือเรียนแบบมันจะมีโปรแกรมของมันแบบ
อืม อืม อืม
ไอ บี เอ พี อะไรเงี้ยคือแบบอันนั้นคืออีกเรื่องนึงแต่ว่าตอนนั้นคือไม่ได้เรียนแบบเก้าวิชา
อืม อ่าอ่าเข้าใจ
คือเลขเลขแล้วก็แบบสังคมแบบภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนไม่ได้เรียนภาษาไทยด้วยนะแบบโรงเรียนอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนมันมันมี
อื ม อื ม
option หลายอย่างมากมันไม่สามารถที่จะไปไปสอบ
สู้กับเออมันคนละเนื้อหาเนาะเออไม่ง่าย
เออคือเก้าวิชา คนมันคือใช่มันคนละเนื้อหาคือถ้าจะไปสู้จริงๆก็คือคิดว่าน่าจะต้องลาออก
โอเคลาออก
<laughs> ไม่ได้หรอกคืออาจจะต้องซิ่วแบบหนึ่งปีเต็มๆเพื่ออ่านเก้าวิชาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
เออไปอ่านหนังสือ อืม อืมเข้าใจ
ใช่คือคือไม่ได้หมายความว่าแบบคนที่เรียนเรียนจบโรงเรียนอินเตอร์คือเก่งน้อยกว่าหรืออะไรนะ
อืมอืมมันคน
อืมมันคนละแบบใช่มันคนละแบบซึ่งการเปิดแบบ
คนละเนื้อหา อืม
บี แมท หรือ เอ็ม แคท เนี่ยค่ะมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้แบบน้องๆหรือคนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาเนี่ยเข้าได้นั่นคือข้อดีที่ใหญ่มากใช่
อืมอืมอืม อ่าอืม
น้องๆที่เรียนโรงเรียนไทยก็อาจจะมันพิถีพิถันน้อยน้อยกว่าเก้าวิชานิดนึงมั้งคือมันไม่ได้ต้องไปสู้รบปรบมือแบบกับเก้าวิชามันแค่ต้องแบบโอเคไปอ่าน
อืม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  อ่า
บี แมท โอเคทำ portfolio ตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อืม
ส่วนความแตกต่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเอาจริงๆแล้วอะคืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นวิดีโออะคือเรียนหมอที่ไหนจบเป็นหมอหมดทุกคนเนาะพี่แอมแล้วก็ไม่
อืม อืมอืมจริงแบบ
จะเป็นจะเป็นหมอแบบไหน
อืม
มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
อืมอืมอืม
ใช่คือไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะเรียนที่ไหนเรียนจุฬาธรรมศาสตร์รามาเรียนที่รังสิตเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเก่งได้คือเรา ตัวเราเองเอออยู่ที่เราจริงๆอืม
อืมอยู่ที่เราอืม ใช่ใช่ใช่นี่เห็นด้วย
อืม
ได้ค่ะคิดว่าหลักๆก็คงเป็นเรื่องของการสอบเข้าเข้ามาเนาะเพราะว่าเนื้อหามัน่ต่างกันข้อสอบก็ต่างกันอืมก็อาจจะเหมาะกับภาคอินเตอร์มากกว่าอย่างงี้
ใช ใช่ใช่ ใช่แล้วก็แบบสังคมอะไรอย่างเงี้ยแบบสังคมพอเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาก่อนอืมมันก็อาจจะแบบ
อืม อืม
connect กันได้
อืมอืมอืม
เออแต่จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าแบบ
อืม อืม
เรายัง connect กันได้เรายัง connect กันได้เรายัง connect กันได้
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
ไอ้อยู่อ่ะจบจบที่ว่า
ไม่ทันตั้งตัว
แล้วแล้วแต่คนแล้วแต่คนอะไรอย่างนี้เออสังคมก็อาจจะแบบไม่เกี่ยวเออใช่
อืม อ่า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 ได้แล้วจำนวนคนสอบเข้าก็จะน้อยกว่ากสพทด้วยปะ
อืม อ๋ออันนี้ไม่รู้อ่ะเออแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้น
อืม
บี แมท คือแบบมีคนเยอะอยู่อ่ะ
อ๋อโอเค
อืม ใช่
ได้ค่ะต่อไปเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของการเตรียมตัวอันนี้ก็คนถามเยอะนะว่าแบบตอนนั้นเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างเรื่องตอนสอบเข้าหมอเนาะอืม
อืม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 คือจริงๆเราตอนนั้นเริ่มติวสำหรับเข้าหมอจริงๆตอนประมาณมห้าเลยอะมสี่มห้าใช่ใช่เพราะว่าแบบโรงเรียนจะเน้นแบบคือคือโรงเรียนเขาจะไม่สนับสนุนคือโรงเรียนที่ไอเรียนมานะคือเขาไม่ได้สนับสนุนให้เรียนติวเตอร์เขาจะแบบเน้นว่าเออเรียนที่โรงเรียนคือพอแล้วก็ทำกิจกรรมพวกนั้นคือแบบเต็มมากส่วนตอนเตรียมตัวก็คือแบบมีทำข้อสอบเก่าของ
อืม อ๋อ อืม อ่า อืม
บี แมท มันจะมีนะแบบมันจะมีในลิงก์
อืม
บี แมท ไปโหลดได้หรืออาจจะไปติวเพิ่มข้างนอกนิดหน่อยๆที่สถาบันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีสอนมีโรงเรียนติวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็จะเลือก
อืม อืม
part ที่แบบตอนนั้นไม่ค่อยถนัดก็คือฟิสิกส์ก็คือตอน <laughs> ก็ยังไม่ถนัดอยู่ดีตอนนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออใช่
ไม่ได้ใช้อ่าอ่า
ไม่ได้ใช้จริงๆอืมก็คือไปเรียนตรงที่เราคิดว่าเราต้องเสริม
อ่า
แล้วก็น่าจะเรียนประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนแต่เรียนแค่วันเสาร์
อ๋อ
เออก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ใช่
สองเดือนเรียนแค่วันเสาร์สุดยอดถ้าเป็นด้านกสพทเอาส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเหมาไปเลยค่ะสังคมไทยอังกฤษนะคะชีวะเคมีฟิสิกส์คณิตศาสตร์
เสาร์อาทิตย์ สองเสาร์ อืม อ่ะโห
เรียนหมดเลย
ถึงอ่ะตอนนั้นพี่แอบติวเยอะวะ
เออ เยอะเสาร์อาทิตย์ก็คือแทบไม่เคยว่างเลย
จริงเหรอเออ
อืมแบบติวคือส่วนใหญ่เน้นติวเป็นหลักเออเพราะว่าแบบมันเขาก็จะเจาะข้อสอบอะไรอย่างงี้ให้เนอะเอออันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างต่างกันเยอะอยู่
อืมอืมอืม คือต้องเท้าความก่อนว่าไอก็เคยเรียนโรงเรียนไทยมาก่อนที่ไอจะเข้าโรงเรียนอินเตอร์ก็เลยแบบสามารถบอกได้ว่าข้อแตกต่างคืออะไรเนาะเออคือเหมือนโรงเรียนไทยเขาจะเน้นแบบวิชาการสุดๆอะแล้วคือแบบ
อืม อืมอืมต่างยังไงอืม อืม
เออคือเด็กไทยโดโดยแบบรวมแล้วคือเก่งอะแต่ว่าเหมือนพอเข้าโรงเรียนอินเตอร์คือแบบโหชีวิตเปลี่ยนเลยอะเหมือนเหมือนทุกคนเขาจะชอบทำแบบกิจกรรมคือเขาชอบแบบไปเล่นกีฬาแล้วคือเล่นกีฬาแบบจริงจังมากเลยนะ
อืม จริงจังอืม
คือซ้อมแบบห้าวันอย่างเงี้ยแบบซ้อมแบบสองชั่วโมงทุกวันหรือว่าแบบเอออาจจะไม่เออแบบสามวันต่ออาทิตย์หรือว่ามีกิจกรรมคือกิจกรรมเยอะมากจะมีกิจกรรมแบบไปสร้างบ้านแบบของไอแบบสอนภาษาอังกฤษให้แบบพี่รปภกับเออพี่แบบที่อยู่ในโรงอาหารเนี้ยคือก็นัดเขามาแล้วก็สอนภาษาอังกฤษให้เขาที่เขาต้องใช้ประจำวันหรือแบบ
อ่า เออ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  อ๋อ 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 ดีจังอืม
อะไรอย่างนั้นนะเออใช่คือเขาจะเน้นไปด้านแบบ
อ่าอ่าอ่า
ให้มันได้รอบด้านมากกว่า
คำถามต่อไปนะคะก็คือเรียนจบมาแล้วเนี่ยสามารถทำงานที่ต่างประเทศได้เลยไหมอะไรเงี้ยอืมแบืบ track แบบจบแล้วไปไหนเหมือนหมอไทยไหมทำงานโรงพยาบาลไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
อ ม อืม อืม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  อืม คือของธรรมศาสตร์เนี่ยต้องใช้ทุน
อ่า
<laughs> อ่า
ก็คือภาคอินเตอร์แต่ว่าใช้ทุนเหมือนของไทย
อ่าใช่ใช้ทุนใช่ก็คือระบบเหมือนกันทุกอย่างเลยนอกจากว่าแบบไม่อยากใช้ก็คือแบบเออเราก็จ่ายค่าทุนอะไรอย่างนี้
ที่ไทยเนาะอืม ใช่ก็จะเสียค่าทุนเพิ่ม
ใช่ก็คือต้องใช้ทุนเอ่อแล้วก็หลังจากนั้นคือถ้าจะไปต่างประเทศเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา
อืม
อืมเหมือนกับของภาคไทยเลยคือถ้า
ใช่ก็คือคล้ายๆเหมือนเรียนต่ออะไรเงี้ยก็ไปหาวิธีของตัวเองแต่ว่าไม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้อยู่ในหลักสูตรนี้ประมาณนั้นเนาะ
ไม่แต่คือจะมีอาจารย์ที่เขาจบจากต่างประเทศเนี้ยอืมแล้วเขาก็จะมี
อ๋อก็อาจจะ
connection บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะมาแนะนำว่าแบบโอเคเราสอบอันนี้เราสอบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยมีคนให้ปรึกษาอยู่ว่าอืมไปเรียนยังไง
อ๋อ อืม ไปยังไง
ใช่แต่ว่าจบอันเนี้ยมันไม่ได้เป็น certificate ว่าเราไป train ที่ที่อื่นได้ใช่
อืม อืมค่ะก็รวมๆแล้วก็คือเหมือนไทยเนาะเหมือนหลักสูตรไทยเนี่ยแหละเนาะคำถามต่อไปก็คือค่าเทอมกี่บาทค่าใช้จ่ายค่าเทอมอะไรเงี้ยคืออ่ะหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอออินเตอร์มันต้องแพงอย่างงี้เอาแค่แบบคร่าวๆก็ได้ซึ่งเอาเอางี้ก่อนแพงไหมแบบว่า
อืม อืม อ่า แรงอยู่
<laughs> ก็คือแบบเหงื่อตกนะเมื่อกี้เหงื่อตกแรงอยู่อืม
อืมอ่าแรงอยู่
อืม
<laughs> อืม
ก็คือ เอาเป็นว่าหลักหลักประมาณ
ก็อ่า
อ่าใครที่สนใจเรื่องค่าเทอมนะคะเราสามารถไปดูในลิงก์ได้เนาะคือจริงๆเขาก็มีเขียนไว้เนาะ
อ่า อ่าใช่ใช่ เขาเขียนไว้
เออ
เออแต่คือตอนนั้นนะเอาจริงๆคือส่วนตัวนะ
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะมาจบที่นี่อ่ะอืม
อืมอืม
แล้วโชคชะตาพามา
อ่า
อืมก็เลยตอนนี้ก็กระเป๋าตังค์ก็พาไป
โอเค
<laughs> นิดนึงอ่านิดนึงนิดนึงแรงนิดนึง
<laughs> รอเล่นรอเล่นนิดนึง อืม เรื่องของความกดดัน
ความกดดันมันมาจากข้างใน ความกดดันอะมันมีอยู่แล้วเนื่องจากว่าแบบการที่เราเรียนหมออะมันมีความคาดหวังสูงมากเลยอะคือเราอยู่กับคนไข้เราอยู่กับชีวิตคนใช่ป่ะแล้วเราอยู่กับอาจารย์ที่ถามคำถาม
อืม จริงจริง อืมชีวิตอะ เออ
<laughs> แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนที่เก่งทุกคนคือคือหมายถึงว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะพี่แอมพี่แอมใช่ปะแบบ
อ่า อืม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 
เพื่อนคือแบบแต่ละคนคือเออคือ top ของห้องเขาคือ top ของโรงเรียนอะแล้วพอมารวมกันปุ๊บอะเราก็จะเป็นปกติ
อ่า อืมใช่ใช่ใช่ก็จะมีเพื่อนเก่ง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 ทุกคนเก่ง
เออของอืมใช่ ใช่ใช่เออแรงกดดันก็แบบถ้ากดดันจากเพื่อนไหมก็คือจะจะกดดันจากที่เราอยากจะเก่งเหมือนเขาอยากจะดีอ่ะคือเราอยากจะเก่งมากกว่าอืมใช่ใช่พี่อย่างเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืมอืมเข้าใจ ใช่ใช่ใช่เป็นเหมือนกันส่วนใหญ่ก็คือเอาจริงเลยก็คือเป็นเกิดจากตัวเราเองที่เราเหมือนแบบเรากดดันตัวเองจากสภาพแวดล้อมหรือหลายๆอย่างที่เราอยากแบบเอออยากทำให้ได้อยากอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่ อืมใช่แล้วพอแบบทำไม่ได้บางครั้งมันแบบเฟลนิดนึงอะเออใช่
อืม เออมี fail บ้าง
เหมือนเราอ่ะก็พยายามที่จะทำออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คืออยากบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆอ่ะที่ดูอะเพราะว่าแบบคือมันแบบเป็นกำลังใจให้เรามากๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีมีบ้างนะมันเป็นปกติคือถ้าเข้ามาเรียนหมอแล้วเนี่ยจิตใจจะด้านชานิดนึง
จริง fail fail นิดนึงเครียดเครียดก่ดดันมีทุกอารมณ์
อ่าใช อ่าเออแล้วมันก็จะผ่านไปเออ่
ใช
ชินชา
ใช่
อืมแต่ก็ยังไม่ชินสักทีแต่ก็ชาอยู่
<laughs> ชาแล้วตอนนี้ชา ได้ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามนะ เปลี่ยนเป็นมูดบ้างก็คืออ่ะของ
อ่า
ซี ไอ ซี เอ็ม เนี่ยมีไปเรียนที่ต่างประเทศปีไหนบ้างอะไรอย่างนี้
อืมคืออันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อดีเนาะก็คือว่ามันจะมีช่วง
อืม
elective ใช่เออช่วง elective
อืมก็คือวิชาเลือก
อ่าวิชาเลือกใช่วิชาเลือกเนี่ยก็จะมีสองช่วงตอนปีสามแล้วก็ปีห้าแล้วก็ปีหกจริงๆสามช่วงปีสามปีห้าปีหกใช่แล้วเขาก็จะมีงบให้อะไรอย่างเงี้ยที่นี่เราติดต่อไป
อืม อืมสามช่วง ติดต่อไปเอง
ใช่เขาก็จะมีเงินให้อยู่ก้อนหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ก็อาจจะไม่ได้
อื ม
cover หมดใช่
ก็ต้องจ่ายเองบางส่วนด้วย
ใช่ต้องจ่ายเองบางส่วนใช่แต่ว่าก็มีอะค่ะแล้วก็เหมือนอย่างไอไอไปที่ญี่ปุ่นตอนปีสามใช่แล้วก็มีเพื่อนในห้องก็มีไปที่นิวยอร์ก
อืม อื
เออแล้วก็มีไปแคนาดาไปแวนคูเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ไปเดือนหนึ่งก็คือสนุก
ม ดีจัง เดือนหนึ่งเลยเหรอ
เดือนหนึ่งเลยใช่สรุปแล้วคือจบหมอภาษาอังกฤษภาษาไทยเป็นหมอที่ดี
อืม
เหมือนกันแบบเป็นหมอเหมือนกันดีได้
เย้
เย้
เก่งมาก มีการพูดปิดให้ด้วย เก่งมากครับ นี่ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนาะที่เรามาตอบ
ได้
คิว แอนด์ เอ
อืมใช่ใช่ใช่
เรื่องการเรียนนานาชาติเนาะ
ต้องขายธรรมศาสตร์ไหม
เออ
ดีนะธรรมศาสตร์ดีนะแบบโรงพยาบาลก็คือแบบใหญ่แล้วก็อาจารย์เก่งทุกคนอืมสอนดีแล้วก็เอ่อมีเคสให้ทำเยอะอืม
อืม อืม ก็ดีเลย happy ชอบ
ดีดี
นี่ก็อยากไปวิชาเลือกเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะหมดแล้ว
<laughs>
จะจบ extern แล้ว ไม่พร้อมเลยค่ะขอร้อง
หลุดพ้นแล้วค่ะ
ขอร้อง หลุดพ้นจากการสอบ ไม่ค่อยมีสอบแล้วหลังจากนี้
เออ
อืม
น้ำตาไหลแบบ extern อีก
นี่ไงเดี๋ยวจะเป็น extern แล้วนะคะ น้องไอของเรานะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะทุกคนก็อันนี้ก็คร่าวๆเนาะเกี่ยวกับแบบว่า คิว แอนด์ เอ เรื่องการเรียนแพทย์แบบหลักสูตรนานาชาติอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ใครสงสัยตรงไหนหรืออยากมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ข้างล่างก็ประมาณนี้เนาะ
อืม ได้ประมาณนี้
ขอบพระคุณน้องไอซ์มากนะคะ
โอ้ขอบคุณพี่แอมค่ะ
ก็คือเจอ elective น้องอยากสอบ เอ็น แอล ลากมา เออมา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 
เขินมากอ่ะนี่คือ เอฟ ซี ตัวยง
เออคือจำรายละเอียดในคลิปได้หลายคลิปมาก งงมาก
อืม
เก่งมาก ขอบคุณน้องไอซ์มากนะครับ
นะขอบคุณพี่แอมมากนะคะได้
งับก็ขอให้ได้เรียนอะไรที่อยากเรียน อ่า ค่ะทุกคนน้องเก่งมากๆอยู่แล้ว
สาธุนะคะ
จริงๆจริงๆค่ะน้องเก่งมาก
โอ้
อันนี้ไม่ได้โม้เลยจริงๆ
ไม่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 
ขอบคุณนะคะ นี่นี่ปิดคลิปให้หน่อย ปิดช่องไง ถ้าใครชอบอย่าลืมนะ
อ๋อ ถ้าใครชอบนะคะแบบ Channel ammriss ไม่รู้จะไม่ชอบได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างบนโลกใบนี้
เย
เพื่อพี่แอมของเรานะคะเป็นแพทย์หญิงแล้วนะคะศูนย์
้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เย้